วิธีใช้ Zoom สำหรับครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ สวัสดีค่ะ แอดมินพีทจากเพจ Kru Thai Global นะคะสำหรับคุณครูที่กำลังเริ่มต้นที่จะสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติแบบออนไลน์ หนึ่งในเครื่องมือที่ครูส่วนใหญ่เลือกใช้เลย และนักเรียนต่างชาติก็คุ้นเคยมากที่สุดก็คือแอป Zoom นั่นเองค่ะ ในวิดีโอนี้พีทก็จะพาคุณครูไปดูทีละขั้นตอนเลย ตั้งแต่การเตรียม Zoom ก่อนสอน การเปิดคลาส ไปจนถึงการใช้ฟังก์ชันสำคัญระหว่างสอนสำหรับคุณครูมือใหม่ ดูจบแล้วสามารถเอาไปใช้สอนได้ทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สมัครและเตรียม Zoom ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ zoom dot us จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บแรกได้เลยค่ะ เข้ามาที่หน้าแรก Zoom ก็ทำการ Sign in กันก่อน จะเข้ามาหน้านี้ให้กด Accept Cookie จากนั้นสามารถ Sign in ได้ด้วยการสมัครอีเมล หรือว่าจะใช้ Google ก็ได้ค่ะ ซึ่งพีทเลือกใช้ Sign in with Google นะคะ เพราะว่ามันสะดวกกว่า ทั้งนี้ขึ้นกับความสะดวกของครูแต่ละคนเลยค่ะ เมื่อเรา Sign in เสร็จแล้วนะคะ มันจะพาเรามาที่หน้าสร้างห้อง Zoom ค่ะ Zoom มีทั้งแบบฟรีและเสียเงิน ถ้าคุณครูเพิ่งเริ่มสอน แนะนำให้เริ่มจากบัญชีฟรีก่อนก็ได้ค่ะ ซึ่งจะสอนได้ครั้งละ สี่สิบ นาทีค่ะ ซึ่งที่พีทใช้อยู่จะเป็น Zoom แบบฟรีนะคะ ขั้นตอนที่ สอง สร้างห้องเรียนใน Zoom กดได้ สอง แบบค่ะ จะกดที่ New Meeting หรือว่า Schedule ก็ได้ พีทจะลองสร้างห้องแบบ New Meeting ก่อนนะคะ ขั้นแรกกดไปที่ New Meeting จากนั้นเลือก Copy Invitation ค่ะ จะได้หน้าตาลิงก์แบบนี้เลย พร้อมกับ Meeting ไอ ดี แล้วก็ Passcode มาให้ด้วยค่ะ คุณครูสามารถ Copy ส่วนนี้ส่งไปให้นักเรียนทางอีเมลได้เลยนะคะ แต่ข้อเสียของการสร้างห้องโดยกดที่ New Meeting ก็คือ หากเรามีการล็อกเอาท์หรือว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ อาจทำให้ลิงก์ไม่สามารถกดเข้าได้ค่ะ ดังนั้นพีชจึงแนะนำเป็นวิธีที่ สอง นะคะ ก็คือกดเข้าผ่านทาง Schedule ค่ะเด้งมาที่หน้านี้ค่ะ เราสามารถตั้งชื่อ Topic ของ Meeting ได้เลย เช่นอันนี้พีชใส่ว่า Thai Class นะคะ จากนั้นเลือกวันเวลาที่มีการเรียนการสอนได้เลยค่ะ โดย Zoom แบบฟรีนะคะ จะใช้ได้ สี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นเลือก Time Zone นะคะ เราจะใช้เป็น Time Zone Bangkok ค่ะ ถ้าเรามีสอนวันเวลาเดิมทุกสัปดาห์นะคะ เราไม่จำเป็นต้องสร้างห้อง Zoom ใหม่นะคะ เราสามารถกดที่ Recurring Schedule ได้เลยค่ะ กดเลือกแบบ Weekly ค่ะ จากนั้นกดเลือกวันเวลาที่มีการเรียนการสอนได้เลยค่ะ เราสามารถใส่อีเมลของนักเรียนเพื่อส่งคำเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะสร้างห้อง Zoom ให้เสร็จก่อนแล้วค่อย Copy Invitation ไปให้นักเรียนก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเลือก Security เป็นแบบ Waiting Room ค่ะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ไม่ต้องใส่ Passcode ให้ยุ่งยากค่ะ จากนั้นตรง เอ ไอ เราไม่จำเป็นต้องกดเลือกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ตรงวิดีโอนะคะให้กดเป็น On นะคะ ต่อมาในส่วน Option ถ้าอยากให้มีการ Record หน้าจอแบบอัตโนมัติสำหรับไว้ให้นักเรียนเรียนย้อนหลังสามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นกดปุ่มสีฟ้าเป็นอันเสร็จสิ้นการทำห้อง Zoom ค่ะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดห้อง Zoom ที่เราสร้างขึ้นนะคะ หากคุณครูอยาก Copy ข้อมูลและก็ลิงก์นี้ส่งให้นักเรียนนะคะ กดที่ Copy Invitation ได้เลยค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Copy สีฟ้าค่ะ จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ กดเคาะ Enter หลังลิงก์ซะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ลิงก์ Active ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ลิงก์ห้อง Zoom นะคะ คุณครูสามารถส่งให้นักเรียนได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ สาม การเริ่มคลาสและการใช้ฟังก์ชันต่างๆ ในการสอน ขั้นแรกกดเข้าที่ลิงก์ Zoom ที่เราสร้างขึ้นค่ะ คุณครูสามารถกดปุ่มสีฟ้าเพื่อเข้าได้เลยค่ะ คุณครูมีแอป Zoom นะคะ แต่ถ้าไม่มีมันจะเด้งข้อความขึ้นมาด้านล่างค่ะ กดคลิก Join from your browser ได้เลยค่ะ จากนั้นมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ให้คุณครูตรวจสอบการเปิดไมค์เปิดกล้องได้เลยค่ะ จากนั้นพิมพ์ชื่อแล้วกด Join ได้เลยค่ะ จากนั้นมันจะเด้งมาที่หน้า Waiting Room ค่ะ เขาบอกว่าให้รอ host ใช่ไหมคะ แต่เราเองที่เป็น host ดังนั้นให้เราไปกดที่ Host Sign In ค่ะ มันจะเด้งกลับมาที่หน้า Sign In ค่ะ เหมือนเดิมเลย ตอนครูสร้างห้องใช้วิธีไหนก็ใช้วิธีเดิมในการเข้าบัญชีค่ะ รอโหลดสักครู่ก็จะสามารถเข้าห้อง Zoom ได้แล้วค่ะ ในส่วนนี้พีทขอขยายหน้าจอนะคะ คุณครูจะได้เห็นอุปกรณ์ชัดๆ ค่ะ ปุ่มแรกซ้ายมือคือปุ่มเปิดปิดไมค์ค่ะ ปุ่มที่ สอง คือปุ่มเปิดปิดวิดีโอค่ะ ปุ่มที่ สาม ใช้กดดูว่านักเรียนเข้ามาหรือยังนะคะ ตอนนี้มีคนจอยหนึ่งคนก็คือตัวเราค่ะ นักเรียนยังไม่ได้เข้ามาค่ะ เดี๋ยวพีทจะจำลองให้มีนักเรียนเข้ามานะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามามันจะเด้งเตือนครูแบบนี้เลยค่ะ ให้คุณครูกดปุ่มสีฟ้าเพื่อให้นักเรียนเข้ามาค่ะ จะเห็นว่า participant ตรงนี้นะคะ มีคนเข้ามาทั้งหมด สอง คนแล้วก็คือเราแล้วก็นักเรียนค่ะ สี่ คือปุ่มแชทค่ะ คุณครูสามารถส่งข้อความหานักเรียนได้ หรือว่าจะแนบไฟล์ให้นักเรียนไปดาวน์โหลดก็ได้นะคะ ต่อมาตรงปุ่ม Security นะคะ เราสามารถตั้งค่าให้นักเรียนสามารถทำอะไรกับห้องซูมนี้ได้บ้างค่ะ ตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนแชทได้ ให้นักเรียนสามารถแชร์หน้าจอได้เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นปุ่มไวท์บอร์ดนะคะ คุณครูสามารถกดสามเหลี่ยมเล็ก ๆ ทางด้านขวามือของปุ่มไวท์บอร์ดนะคะ เพื่อปรับการตั้งค่าของไวท์บอร์ดได้เลย กดเข้าไปที่ไวท์บอร์ดนะคะ เราสามารถแชร์ไวท์บอร์ดเดิมที่เคยเขียน หรือว่าจะกด New Whiteboard ก็ได้ค่ะ มาแล้วหน้าไวท์บอร์ดของเรา ในส่วนนี้ถ้าเรากด Present นักเรียนก็จะสามารถเห็นไวท์บอร์ดหน้าเดียวกับเราค่ะ ไวท์บอร์ดทำอะไรได้บ้าง ไวท์บอร์ดสามารถเขียนได้ค่ะ หรือว่าจะพิมพ์เอาก็ได้นะคะ ทางด้านซ้ายมือจะมีแถบเครื่องมืออยู่นะคะ คุณครูสามารถไปลองเล่นกันดูได้เลยค่ะ หากเราอยากลบส่วนที่เราเขียนไปแล้วนะคะ สามารถกดรูปถังขยะได้เลยค่ะ หากเราเขียนเสร็จแล้วอยากปิดไวท์บอร์ดนะคะ กดที่ close whiteboard ได้เลยค่ะ มันจะพาเรากลับมาที่หน้าเดิมค่ะ ต่อมาหากเราอยากแชร์หน้าจอสื่อการสอนของเรานะคะ ให้กดที่ปุ่มสีเขียวค่ะ ที่ขึ้นว่า share screen ค่ะ เราสามารถแชร์หน้าจอได้ สาม รูปแบบด้วยกัน ก็คือแชร์ผ่านแท็บ Chrome แชร์ผ่าน Windows แล้วก็เป็นแบบแชร์ทั้งหน้าจอเลยค่ะ ถ้าไฟล์สื่อการสอนของคุณครูเป็น พี ดี เอฟ นะคะ อยู่ในเครื่อง พีทแนะนำว่าให้กดแชร์เป็นแบบแชร์ทั้งหน้าจอค่ะ แต่ถ้าไฟล์ของคุณครูอยู่ใน Canva แบบพีทนี่นะคะ แนะนำให้คุณครูไปเปิดแท็บ Canva ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็กดแชร์แบบ Chrome Tab ได้เลยค่ะ หากสื่อการสอนของคุณครูมีเสียงด้วย ให้กดตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นกดตกลงค่ะ มันจะเด้งเข้ามาที่หน้าสื่อการสอนของเราค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถเห็นหน้าที่เรากำลังแชร์อยู่ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่นักเรียนเห็นเวลาเราโชว์หน้าจอค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าตอนเราแชร์หน้าจอนักเรียนจะได้ยินเสียงเราไหม หรือว่าเห็นหน้าเราไหม ยังเห็นชัดเจนและก็ได้ยินเสียงชัดเจนเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ คุณครูสามารถเปิดสไลด์สอนไปด้วย แล้วก็สามารถพูดไปด้วยได้เลยค่ะ สมมุตินะคะว่าถ้าคุณครูสอนเสร็จแล้ว สามารถกดหยุดแชร์หน้าจอได้ตรงปุ่มนี้เลยค่ะ กดปุ๊บจะถือว่าเราหยุดแชร์หน้าจอแล้วนะคะ จากนั้นก็กดกลับเข้าไปที่แอป Zoom ค่ะ พูดคุยสรุปบทเรียนท้ายคาบกับนักเรียนได้เลยค่ะ หากคุณครูต้องการจะปิด Zoom นะคะ กดที่เครื่องหมายกากบาท จากนั้นกด End Meeting at All ได้เลยค่ะ ถ้าคุณครูตั้งค่าให้มัน save record ไว้ มันก็จะ save record ให้คุณครูโดยอัตโนมัติหลังจบ Zoom เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอเข้าใจการใช้ Zoom มากขึ้นหรือเปล่า หากคุณครูตามไม่ทัน สามารถหยุดวิดีโอเพื่อดูวิธีการทำได้เลยนะคะ หากไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆสำหรับครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติแบบนี้ กดติดตามเพจและ YouTube Kru Thai Global ไว้เลยนะคะ